สำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอื่นๆนะครับก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมเรียนไปโดยตลอดเวลาว่าแม้ว่าจะมีวิกฤตการณ์ปัญหาในทางการชุมนุมทางการเมืองอยู่แต่รัฐบาลก็ทำงานตามปกติอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับในเรื่องของนโยบายสำคัญสำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวางรากฐานในอนาคตนะครับคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติในเรื่องของรถไฟนะครับซึ่งได้เคยคุยกับพี่น้องประชาชนไปแล้วขณะนี้มีความชัดเจนในเรื่องของ กรอบเวลาในเรื่องของเงินทุนนะครับทั้งในส่วนที่จะเพิ่มความปลอดภัยและความเร็วของรถไฟเป็น2เท่าทั้งในส่วนของเส้นทางใหม่ที่จะเป็นรถไฟรางคู่เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านและแนวทางในการที่จะทำรถไฟความเร็วสูงได้รับการอนุมัติไปหมดแล้วนะครับขณะเดียวกันครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นงบประมาณปี 54 ก็ได้มีการอนุมัติเช่นเดียวกัน สิ่งที่อยากจะเรียนครับก็คือว่างบประมาณปี 54 นี้จะเป็นงบประมาณที่เพิ่มขึ้นประมาณ20%นะครับเป็นเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย2,70,000 ล้านบาทเป็นงบประมาณซึ่งขาดดุลนะครับอยู่ประมาณ 400,000 ล้านหรือประมาณ4% ของ GDP ที่อยากจะทำความเข้าใจก็คือว่าการขาดดุลตรงนี้นั้นเนี่ยครับเราจะดำเนินการโดยขณะนี้ จะไม่มีการดำเนินการกู้เงินในส่วนของพรบที่เราเรียกว่าพรบไทยเข้มแข็ง อีก 400,000 ล้านหลังอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็มีรายได้เข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการลงทุนซึ่งเราเดิมวางไว้ว่าจะต้องใช้พรบกู้เงินเข้ามานั้นเนี่ยขณะนี้เราจะเข้ามาทำในระบบงบประมาณและการกู้เงินตามปกติที่ไม่ต้องมีอำนาจพิเศษ เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่เราบริหารงานมาแล้วเนี่ยจากเดิมซึ่งเราคิดว่าจะต้องมีการกู้เงินพิเศษถึง 800,000 ล้านขณะนี้ก็จะไม่มีความจำเป็นนะครับและงบประมาณในครั้งนี้ก็จะมีทั้งการลงทุนที่เป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับไทยเข้มแข็งทั้งในเรื่องแหล่งน้ำทั้งในเรื่องโรงเรียนโรงพยาบาลทั้งในเรื่องถนนหนทางซึ่งเคยได้คุยกับพี่น้องประชาชนเอาไว้และก็เป็นงบประมาณซึ่งได้จัดงบประมาณไว้มากที่สุดในสัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการของพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นนโยบายสำคัญในการดูแลให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความมั่นคงและเป็นการแก้ไขปัญหาพื้นฐานในเรื่องของความยากจนและความเป็นธรรมอันนี้ก็เป็นงานที่มีความคืบหน้าไปและผมเรียนยืนยันนะครับว่า ปฏิทินงบประมาณนั้นขณะนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราคาดว่าจะเสนอต่อสภาได้ในวันที่ 11 พฤษภาคม นะครับและก็ตามกระบวนการงบประมาณก็จะไปเสร็จสิ้นประมาณเดือนกันยายนนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าแม้ว่าเศรษฐกิจไตรมาสแรกจะดีมากนะครับแต่จากผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนและจะชัดเจนมากในเดือนพฤษภาคมการที่เราจะต้องมีเงินที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ตามปกติในปีงบประมาณหน้าคือในไตรมาสสุดท้ายนั้นมีความจำเป็นมากที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับส่วนปัญหาอื่นเช่น ปัญหาราคาข้าวนะครับปัญหาภัยแล้งก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดและก็ขณะนี้คาดว่าจะได้คำตอบหรือมีการคลี่คลายสถานการณ์ซึ่งเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าได้มีการปรึกษาหารือกับหลายฝ่ายและก็กำลังจะมีมาตรการซึ่งคิดว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกอุ่นใจได้กับปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของราคาข้าวตกต่ำและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยแล้ง สิ่งที่ผมอยากจะเรียนสุดท้ายก็คือว่า สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์การชุมนุมโดยเฉพาะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผ่านฟ้าไม่ว่าจะเป็นราชประสงค์นะครับหรือว่าพื้นที่อื่นๆนั้นขณะนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติหลักการในการที่จะช่วยเหลือนะครับเพื่อบรรเทาความเสียหายต่างๆแล้ว มาตรการนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนครับ ส่วนแรกที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากก็คือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสภาพคล่องนะครับซึ่งขณะนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติในเรื่องของสินเชื่อพิเศษนะครับเสริมสภาพคล่องสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม มีวงเงินสินเชื่อรวมทั้งสิ้น 5,000 ล้านบาทนะครับโดยจะดำเนินการโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยวงเงินสินเชื่อต่อรายเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน3ล้านบาทนะครับแล้วก็จะเป็นเงื่อนไขที่ผ่อนปรนนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยจะเป็น MLR -3 นะครับแล้วก็ระยะเวลาสิ้นสุดโครงการในการขอสินเชื่อนั้นเราจะเปิดจนถึงสิ้นปีนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่ได้มีการอนุมัติเห็นชอบในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมในเรื่องของปัญหาสภาพคล่องที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของผลกระทบจากการชุมนุม